ตัวนี้จะเป็น New S Curve ของธุรกิจเรื่องของเอ่อการทำเกษตรด้านสมุนไพรเป็นหลัก
อา ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับปีนี้เนี่ยการบริโภคสมุนไพรทั่วโลกเลย
ค่ะ
ทั้งหมด เก้าสิบเก้า ประเทศ มูลค่า ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ล้านล้านบาท
เราเพิ่งจะเปิดการให้บริโภคอย่างเสรีแต่ต่างประเทศเนี่ยคึกคักมาโดยตลอดก็จะเป็นเรื่องปกติแล้วสำหรับสมุนไพรโดยเฉพาะสามตัวกัญชากระชอกกระท่อมแล้วก็กัญชงด้วยดังนั้นเราสามารถปักหมุดได้เลยนะคะว่าเราต้องการจะตีตลาดไหนเนี่ยอันนี้สำคัญ
สามกอ อ่ะ ตีตลาดไหน ขณะที่ตลาดสมุนไพรในบ้านเราในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่แม้ว่าในช่วงโควิดเนี่ยอาจจะซบเซาลงไปบ้างเพราะว่าเรื่องของการขนส่งเรื่องของการผลิตต่างๆเนี่ยแต่ว่าคาดว่าจะกลับมาขยายตัวอีกครั้งตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปก็คือปีหน้า ด้วยอัตราเฉลี่ยในการขยายตัวถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นหมายความว่าตลาดนี้เนี่ยนะคะคาดว่าจะมีมูลค่ามากถึง เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แล้วก็งานสัมมนานะคะที่เมื่อกี้ยิงโปรโมทไปคุณผู้ชมต้องบอกว่าน่าสนใจแล้วก็ได้ข้อมูลเพียบเลยกับงานสัมมนาสมุนไพรไทยสมุนไพรโลกต้องบอกว่าเป็นตัวดาวเด่นในยุคถัดไปสำหรับเศรษฐกิจไทยได้เหมือนกันนะคะ
จริงๆแล้วก็บอกว่าตัวนี้จะเป็น
อืม
New S Curve ของธุรกิจเรื่องของเอ่อการทำเกษตรด้านสมุนไพรเป็นหลักนะคะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่ที่เห็นไปมูลค่าตลาดนะปัจจุบันนะคุณนินา
อา ค่ะ ค่ะ อืม
สำหรับตลาดโลกเราต้องแบ่งนะคะว่าจะมีสมุนไพรส่วนหนึ่งแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยจะมีพืช
ค่ะ
New S Curve คือสามกอกัญชงกัญชาและกระท่อม
อา ค่ะเนี่ย
นะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือจะต้องมองเห็นในภาพรวมที่อาจจะต้องแยกออกจากกันเล็กน้อยแต่ว่าในตลาดภาพใหญ่สำหรับสมุนไพรไทยเนี่ยคุณผู้ชมคะในตลาดโลกปัจจุบันนี้นะคะ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าตลาดสมุนไพรไทยโลกเนี่ยนะคะการบริโภคสมุนไพรทั่วโลกเลย
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมด เก้าสิบเก้า ประเทศ มูลค่า ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ล้านล้านบาทคุณนินา
ใหญ่มากคือเราเพิ่งจะเปิดการให้บริโภคอย่างเสรีแต่ต่างประเทศเนี่ยคึกคักมาโดยตลอด มีการซื้อขายมีการนำไปต่อยอดเขาบอกจะเป็นเรื่องปกติแล้วสำหรับสมุนไพรโดยเฉพาะสามตัวกัญชากระชอกกระท่อมแล้วก็กัญชงด้วยอ่ะมาดูเนี่ยค่ะ
ใช่ สามกอ อ่ะแต่ว่าอันนี้เป็นตลาดสมุนไพรที่เขาเรียกว่าเป็นสมุนไพรทั่วๆไป
รวมอะค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ถ้าหากจำแนกประเทศที่มีการบริโภคสมุนไพรเยอะๆเนี่ยอันดับหนึ่งเลยอยู่ที่จีนคุณนินา
ค่ะ โอ้โหค่ะเนี่ยค่ะมูลค่า
นะคะ
หนึ่งหมื่ เจ็ดพันสามสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ และตลาดใหญ่อันดับสองถัดมาคือสหรัฐอเมริกาค่ะ
แปลกใจเหมือนกันพอเห็นชื่อประเทศนี้ เอ๊ะแอบงงว่าทำไมมีการบริโภคสมุนไพรมากยิ่งขึ้น
<chuckles>
แต่ต้องบอกว่าการบริโภคสมุนไพรจริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ในประเทศในแถบตะวันออก
อืมค่ะ ตะวันออกใช่ไหมคะอา
เออใช่ แต่ว่าเนี่ยกลับไปบูมที่สหรัฐอเมริกาด้วย
อืม
ขณะที่ญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
มีมูลค่าประมาณสัก สี่พันหกร้อยยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ใช่ เกาหลีใต้ สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ และนอกจากสหรัฐเนี่ยค่ะ ซีกโลกตะวันตก เยอรมนีก็เช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะเยอรมนีเขาบอกจะมีศูนย์พักฟื้น เขาบอกว่าชอบนำสมุนไพรไปใช้เป็นตัวเสริมในเรื่องของพวกศูนย์พักฟื้น
ไปใช้ใช่ไหมอืม
หรือว่า aging ต่างๆนะคะสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
ล้านดอลลาร์สหรัฐ
อันนี้เป็น ห้า อันดับแรกของโลกส่วนประเทศไทยเราอยู่อันดับ
อันดับแรกใช่ค่ะ
แปด คุณผู้ชม มูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปไหน
ค่ะ
เพราะว่าอยากจะให้ดูสัดส่วนสักนิดนึง
อืม ค่ะ
เห็นแต่ตัวเลขเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วสัดส่วนปริมาณที่มีการบริโภคจริงๆแล้วนี่นะคะ มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
จีนเนี่ยเขาเป็นอันดับหนึ่งด้วยสัดส่วนมากถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด
อ๋อ ค่ะ
สหรัฐอเมริกา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมคุณนินาเห็นความแตกต่างระหว่างอันดับหนึ่งและอันดับสองเนาะ
ใช่ค่ะ
อันดับหนึ่งเนี่ยมากถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอันดับสองอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าตลาดจีนเนี่ยมันใหญ่
จริงค่ะ
มากๆนะคะ บริโภคกันเยอะเลยทีเดียว
ค่ะ
ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อ เกาหลีใต้อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เยอรมนีอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนไทยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
ดังนั้นเราสามารถปักหมุดได้เลยนะคะว่าเราต้องการจะตีตลาดไหนเนี่ยอันนี้สำคัญ
ตีตลาดไหน
เอาแค่ตลาดเดียวตลาดเดียวก็จบได้เลยนะคุณฟ้า
เอาแค่ตลาดจีน ถูก ใช่เขาก็แชร์ส่วนแบ่งมาสักประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โหถล่มทลายเลยยอดขาย
เนี่ยในตลาดจีนนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ
ค่ะ
ขณะที่ตลาดสมุนไพรในบ้านเราในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่แม้ว่าในช่วงโควิดเนี่ยอาจจะซบเซาลงไปบ้างเพราะว่าเรื่องของการขนส่งเรื่องของการผลิตต่างๆเนี่ยแต่ว่าคาดว่าจะกลับมาขยายตัวอีกครั้งตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปก็คือปีหน้าด้วยอัตราเฉลี่ยในการขยายตัวถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นั่นหมายความว่าตลาดนี้เนี่ยนะคะคาดว่าจะมีมูลค่ามากถึง เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฉพาะตลาดสมุนไพรไทยที่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่น ล้าน
ค่ะ
นับถัดไปนะคุณนินาอีกประมาณสัก
อืม
เอ่อ สี่ ปี ห้าปี
ค่ะ
หลังจากนี้จะเพิ่มเป็น เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้าน
เรียกได้ว่าไม่ยากนะคะ เนื่องจากว่าสมุนไพร ถ้าเกิดว่าเขาดูเรื่องของ Product Champion สาม รายการ เอาเฉพาะสมุนไพรทั่วๆไปก่อนเขาบอกตอนนี้ฟ้าทลายโจรได้รับความนิยม
ค่ะ
แล้วก็ได้รับการรับรองในต่างประเทศว่าสามารถช่วยเหลือนะคะ การอักเสบของปอดได้ หรือกระชายขาวกระชายดำที่ช่วงหนึ่งนะคะ ขาดตลาดในประเทศไทย ขายกันเป็นกิโลละ โอ้โห เรียกได้ว่าราคาเพิ่มเป็นเท่าตัว
โอ้ใช่ ใช่
ตามป่าตามเขาเนี่ยไปขุดกันมาขาย เลยทำให้นะคะ ผลักดันสมุนไพรอื่นๆนะคะ ขึ้นมาอีกนะคะ เพิ่มเติมอีก สิบสอง รายการ จะกลายเป็น Product Champion ให้กับประเทศไทยนั่นเองค่ะ
เอาใหม่สาม
นี่
ตัวที่เป็น Product Champion ด้านสมุนไพรทั่วๆไปเนี่ยก็คือ
ใช่ ค่ะ
หนึ่ง
ฟ้าทะลายโจรใช่ค่ะ
ฟ้าทะลายโจรสอง คือกระชายขาวและสุดท้ายคือกระชายดำ เรื่องนี้เนี่ยเมื่อวานท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ค่ะ
ดรสาธิตปิตุเตชะท่านก็บอกว่า สาม ตัวนี้แหละสำคัญมากเพราะว่าอะไร เพราะว่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยก็มองว่ามันสามารถที่จะใช้แล้วก็ในลักษณะการทดแทน
อืม ค่ะ
ยาที่เราใช้ปัจจุบันอยู่ก็คือฟาวิพิราเวียนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับเชื้อโควิด
ใช่
สิบเก้า และมีอาการปอดอักเสบต่างๆเนี่ยฟ้าทลายโจรสามารถช่วยได้
ค่ะ
ในด้านนี้เนี่ยโอกาสในการปลูก
ค่ะ
สมุนไพรของไทยเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะ ดรสาธิตได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วย เดี๋ยวลองไปฟังสักบางช่วงบางตอนเชิญเลยค่ะ
ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้น อัตราการขยายตัวเฉลี่ยของประเทศไทยในช่วงที่มีการประกาศใช้แผนแม่บทของเราที่เรามีอัตราเฉลี่ยสูงกว่าเขาเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีการใช้ยัง ยังมีส่วนแบ่ง จำนวนที่น้อยอยู่นะครับเราจึงมีการขยายตัวที่มีอัตราที่ดีกว่าประเทศอื่นนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสในการนำสมุนไพรไทยไปสู่การใช้ สู่ตลาดสมุนไพรโลกเนี่ยมันมีโอกาสอย่างแน่นอนยกตัวอย่างเช่นกรณีที่เราเกิดสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับ Product Champion ของเรานะครับในสองตัวที่ในส่วนของฟ้าทะลายโจรและกระชายขาว เป็นที่ยอมรับว่าสามารถรักษาอาการปอดอักเสบได้ในสถานการณ์โควิดเนี่ยเราจะสามารถชู Product Champion ในส่วนของฟ้า ฟ้าทะลายโจรได้อย่างดีนะครับรวมทั้งกระชายขาวที่จะนำ Product Champion สองตัวนี้เป็นตัวดึง สมุนไพรตัวอื่นที่อาจจะถูกลืมไปชั่วขณะในสถานการณ์โควิดขึ้นมาให้เป็นที่ยอมรับและเป็น เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนานาชาติ
มีอยู่ช่วงหนึ่งก็ขายไปจากตลาดเลยนะ
ค่ะ จริง ขายดีมาก
ฟ้าทะลายโจรกระชายขาวเนี่ยนะคะซื้อกันเยอะ
ใช่ค่ะเพราะ แล้วก็ที่สำคัญคือการพูดของทางด้าน คุณสาธิตเนี่ยไม่ได้เลื่อนลอยด้วยนะบอกมีการสำรวจแล้วก็เอาผลทดลองนะคะ
อืม
ห้าร้อย
ค่ะ
คนนะคะที่เป็นผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ใช้ฟ้าทะลายโจรไปช่วยรักษา เขาบอกเดี๋ยวจะมีการนำข้อมูลตรงนี้มาแถลงด้วยถ้าเกิดว่าได้ผลอย่างไรบ้างนะคะ
ใช่ค่ะและนอกจากนี้วิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยคุณสาธิตบอกว่าได้สร้างโอกาสให้กับสมุนไพรไทยในการเคลื่อนสู่สมุนไพรโลก
ค่ะ
ซึ่งจะสร้างโอกาสให้กับเกษตรกรและก็ภาคธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องอีกมากนะคะตอนนี้ตลาดทั้งในและต่างประเทศกำลังขยายตัวถือว่าไทยเนี่ยเดินมาถูกทางทีนี้นอกจากสาม
ค่ะ
Product Champion ที่บอกไปที่บอกว่ายังมีอีกทั้งหมดสิบสองตัวเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาดูหน่อยว่าอะไรพืชสิบสองสมุนไพรกัญชากัญชงกระท่อมอันนี้แน่นอนทราบกันดีอยู่แล้วนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังมีกราวเครือขาวกระชายดำขมิ้นชันบัวบกมะขามป้อมกระชายขาวพริกฟ้าทลายโจรกระเจี๊ยบแดงหญ้าหวานว่านหางจระเข้แล้วก็สุดท้ายก็คือไพล
อืม จริงค่ะ โอ้โห นี่ต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่อยู่ในพื้นบ้านสมุนไพรของไทยทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทุกวันนี้เอามาใช้ประโยชน์แล้วเพียงแต่ว่าไม่ได้เชิงอุตสาหกรรมเชิงพาณิชย์ได้มากขนาดนี้ ต่อไปนี้แหละ
ไปดูสามกอหน่อยนะว่าสำหรับ
เนี่ยค่ะ
New S Curve นะคุณนินากัญชงกัญชาแล้วก็กระท่อม
ใช่
อันนี้มูลค่าตลาดโลกเนี่ยเมื่อวานเนี่ยหลังจากที่มีการสอบถามพูดคุยกันไปว่าโอ้โหตลาดโลกนี้นิยมมาก
ค่ะ ค่ะ
มูลค่าเนี่ยนะคุณผู้ชมคะ สามล้านล้านบาทอะ
ต้องบอก
ปัจจุบันนะปัจจุบันนะคะแล้วก็คาดว่าในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยจะก้าวกระโดดขึ้นไปอีกนะคะ
ค่ะ
ก็แน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยส่วนใหญ่เอาไปใช้ทางด้านการแพทย์
ใช่ค่ะเนี่ย
สันทนาการก็มีแต่ว่าในลักษณะของด้านการแพทย์เนี่ยจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสามตัวนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวเขาใช้อะไรบ้าง
ค่ะ เนี่ยแหละค่ะ
ใช้ บรรเทาอาการ สำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง
ใช่ค่ะ
นอนไม่หลับก็ใช้ได้ ซี บีดี
ค่ะ
เนี่ยนะคะแล้วก็รวมถึงโรคพาร์กินสันด้วย
อืม แล้วข้อที่สำคัญนะคะ เขาบอกว่ามันสามารถนำไปใช้นะคะ ในธุรกิจอื่นๆ นอกเหนือจากการรักษาพยาบาลและกีฬา สปา การนวด นำไปใช้ได้ เพราะว่าน้ำมันเขาบอกว่าเอาไปนวดผ่อนคลายให้อารมณ์เหมือนอโรมาเลย
อ่าอ่า
แล้วบอกดีกว่าอีกนะคะ แล้วก็มีการใช้เรื่องของเป็นยาเสริม เพิ่มภูมิคุ้มกัน ต้านไวรัสด้วย รวมไปถึงนะคะ การใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นผิวผม เครื่องสำอาง อนามัยช่องปากต่างๆ
ค่ะ
สามารถต่อยอดได้หมดเลย เอาเฉพาะ เอ่อ ตัวหลักๆ อย่างเช่นสามกอเนี่ย ก็เอาไปทำนะคะ ซึ่งทุกวันนี้ก็บอกว่ามีหลายแห่งก็นำไปผลิตเริ่ม เริ่มแล้วนะคะ ในการทำส่วนหนึ่งของธุรกิจของเขา ถ้าเกิดมาดูเป้าหมายกันหน่อยไหมคะ คือทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็รับเป้าหมายมาด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
เรื่องของการผลักดันนะคะ พืชเศรษฐกิจของไทยอย่างเช่นสมุนไพร โดยวางยุทธศาสตร์นะคะ เป็นรากฐานในการจะเผชิญนะคะ กับวิกฤตที่ผ่านมาเพื่อจะพลิกให้เป็นโอกาส เป็นการขับเคลื่อนเป้าหมายผ่านแผนแม่แบบค่ะ โดยให้ประเทศไทยเป็นทั้งผู้ผลิตและส่งออกสมุนไพร โดยเฉพาะชั้นนำของโลกนะคะ เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรและประเทศนะคะ เพิ่มมูลค่าที่มีอยู่ประมาณ สามแสนล้านบาทเนี่ย โดยตั้งเป้าไปที่จีนเลยค่ะ ญี่ปุ่น นี่แหละค่ะคุณอลงกรณ์พลบุตรนะคะ
อืม
ในฐานะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเกษตร พูดถึงแนวโน้มนะคะ ที่จะผลักดัน บอกว่าสมุนไพรไทยนะคะ เป็นเวทีแห่งโอกาสของประเทศ เพราะประเทศไทยเป็นดินแดนสมุนไพร เป็นอาหารแห่งอนาคต หรือว่า Future Foods นะคะ เป้าหมายที่วางไว้โดยเฉพาะแผนแม่บทในการพัฒนาสมุนไพรไทยฉบับที่หนึ่ง เริ่มปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้การขับเคลื่อน สี่ ยุทธศาสตร์ เป็นรากฐานสำคัญ จะมีการต่อยอดในยุคที่เราต้องเผชิญกับโควิด และพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนั่นเอง ตัวเลขที่เขาคาดการไว้ตรงนี้นะคะ เอาแค่ประมาณสัก เอ่อ ช่วงแรก ถ้าเติบโตได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ โอ้โห เรียกยอดเงินมหาศาล
อืมค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามมูลค่าตลาดที่สูงเนี่ยแล้วก็ประเทศไทยเริ่มที่จะปลดล็อกกันไปบ้างแล้วคุณนินาก็พอจะมองเห็นว่าหลายๆบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเริ่มที่จะหันมาทำเรื่องของกัญชงกัญชากันมากยิ่งขึ้นอย่างที่บอกไปว่ามูลค่าตลาดเนี่ยคาดกันว่าอีกสามปีข้างหน้าตลาดโลกเนี่ยนะคะจะอยู่ที่สามล้านล้านบาทเลยทีเดียว
เนี่ยแหละค่ะ ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
จะไปอยู่ตรงไหนบ้างมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันก่อนเพราะว่าเอ่อส่วนใหญ่ก็คือเขาบอกว่าจะอยู่ที่ตลาดยุโรป สหรัฐอเมริกานะคะสองตลาดนี้รวมกันกินสัดส่วนหรือว่า market share ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
ค่ะ
ส่วนตลาดในเอเชียเนี่ยก็จะมีบ้างเล็กน้อยแต่อย่างไรก็ตามนะคะคาดกันว่าปัจจุบันนี้คือยุโรปเนี่ยจะค่อนข้างน้อยกว่าสหรัฐอเมริกาเพราะว่าที่สหรัฐอเมริกาก็มีการเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าก็คาดการณ์กันว่าทางยุโรปเนี่ยจะแซงอเมริกาแน่นอนแต่จะเปิดมากเปิดน้อยเนี่ยเปิดอย่างเสรีเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศดูสัดส่วนนะคะตลาดกัญชงกัญชาทั้งหมดเนี่ยสหภาพยุโรปก็
ค่ะ เนี่ยค่ะ
สามหมื่นเก้าพัน กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะทางสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านส่วนเอเชียก็มีเล็กน้อยอย่างที่บอกสองตลาดนี้รวมกันประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณนินานั่นหมายความว่าเรื่องของเทคโนโลยี
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของต้นแบบเรื่องของเมล็ดพันธุ์ต่างๆตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยเขาไปไกลกว่าเรามาก
จริงค่ะอันนี้เฉพาะแค่สามกอนะ
อืม
ถ้าเกิดว่าดูองค์รวมเนี่ยแน่นอนว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีการผลักดันนะคะ แล้วก็สร้างนวัตกรรมเรื่องของการผลิตผ่านบริษัทชั้นนำ เขาบอกว่าตอนนี้หลายๆแห่งก็เริ่มแล้วนะคะ ในการออก โปรดักต์ ต่างๆ ถ้าเรามาดูกันหน่อยละกัน ผลิตภัณฑ์ยอดขายสมุนไพรในไทยเป็นอย่างไรบ้าง ต้องบอกว่าคือภาพรวมเนี่ยเรายังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่
ค่ะ
แต่พอมีจุดกระแสกัญชงกัญชากระท่อม <laughs> เริ่มมีกระแสเลยทันทีคุณฟาง
ใช่ใช่นะคะ
ค่ะ ถ้าดูจากตัวเลขเลยนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ขยายตัวเฉลี่ยปีละนะคะ สามจุดสาม เอ่อ สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่ามีการคาดการณ์ถัดไปนะคะ คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เชื่อว่าการขยายตัวนะคะ จะเฉลี่ยนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยแบ่งมาเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบหก ล้านบาทนั่นเองค่ะ
อืมแต่อย่างไรก็ตามการใช้สมุนไพรในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้แค่เฉพาะแค่เราปลูกแล้วก็ผลิตเองเท่านั้นแต่ว่าเราก็มีการนำเข้าด้วยเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในปัจจุบันนี้เรามีการนำเข้าทั้งหมดอยู่ประมาณสักเจ็ดรายการด้วยกันตั้งแต่ปีห้าเก้าถึงปีหกสี่
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็นำเข้าวัตถุดิบแล้วก็รวมถึงสารสกัดด้วยหญ้าหวานเรานำเข้าเยอะเหมือนกันนะคุณนินา
ใช่ค่ะเอามาทดแทน
เอ่อหญ้าหวานนี่คือใช้ทดแทนน้ำตาล
ใช่ค่ะ
นะคะมีความหวานแต่ว่าถ้าใครทราบดีเนี่ยก็จะทราบว่าความหวานจากหญ้าหวานกับความหวานจากน้ำตาลเนี่ย
อืม
มันต่างกัน
ความอร่อยหรือไงคะ หรือว่า <laughs> อ๋อค่ะ
<laughs> ความกลมกล่อมของมันนะแต่ว่าทดแทนได้นะคะขณะเดียวกันขมิ้นชันเราก็นำเข้าเช่นเดียวกันนะคะการส่งออกวัตถุดิบนะคะที่เป็นเอาเข้ามาแล้วก็ไปทำเป็นสารสกัดแล้วก็ส่งกลับออกไปเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันขมิ้นชันแล้วก็เราก็เราก็ส่งออกเหมือนกันนะคุณนินา
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ แสดงว่าเยอะมากนะคะเนี่ย
คือ คือเหมือนกับว่าพอไม่พอเราก็มีการนำเข้า
ค่ะ
นำเข้าเสร็จปุ๊บผลิตนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสร็จปุ๊บก็ส่งกลับออกไป
ค่ะ
กระชายดำนี่ก็ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ กระชายดำเมื่อวานเนี่ยคุณสาธิตได้พูดบอกว่าเอ๊ะคุณสมบัติของกระชายดำเนี่ยเหมาะสำหรับคุณผู้ชาย
อ๋อค่ะเพิ่มความแข็งแรง
อ่าส่วนใหญ่ก็จะขายดีใช่ในต่างประเทศด้วย
ค่ะ ถ้าถ้าเป็นแบบนี้ผลักดันทำให้มีการปลูกโดยเกษตรกรมากยิ่งขึ้นก็ได้เลยนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่ทางกระทรวงเกษตรเขาได้มีการระบุก็คือว่าสิ่งสำคัญที่ผู้บริโภคจะเชื่อมั่นได้นั่นก็คือความปลอดภัย
ค่ะ อา
ความสะอาด
ค่ะ
การเป็นออร์แกนิกไม่มีสารพิษตกค้างเรื่องนี้เนี่ยทางเกษตรทางกระทรวงเกษตรเขาต้องทำกันบ้านเยอะแล้วก็ต้องไปพูดคุยแล้วก็ทำความเข้าใจกับเกษตรกรให้มากยิ่งขึ้นก็มีแผนแม่บทเตรียมรองรับอยู่แล้วนะคะสำหรับตั้งแต่ปี
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
สองพัน ห้าร้อยหกสิบ มาถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็จะมีการปรับแผนอีกรอบหนึ่งเป็นแผนที่สอง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป เรื่องนี้สำคัญ จริงๆแล้วสำคัญทั้งหมดเลยสำหรับ New S Curve ก็คือ สามก
ค่ะ
กัญชงกัญชากระท่อม แล้วก็รวมถึงพืชสมุนไพรไทยที่ถ้าหากปลูกในประเทศไทยเนี่ยต้องได้มาตรฐานโลก
ใช่ค่ะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเขาบอกว่าการที่จะปลูกในครั้งนี้ต้องได้รับการสนับสนุนนะคะ
อืม
ด้วยภาคอุตสาหกรรมถ้าเกิดจะเป็น S curve ทุกคนก็โฟกัสไปที่ อี อี ซี
ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้สามารถรองรับได้ไหม ซึ่งดรเฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์นะคะ ก็บอกว่าปูทางไว้แล้วค่ะ ประเทศไทยจะเป็นฮับสมุนไพรนะคะ เช่นโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ โดยมีกลุ่มแปลงใหญ่พืชสมุนไพร สามสิบเจ็ด แปลงใน ยี่สิบสอง จังหวัด เกษตรกร หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า ราย ในพื้นที่ เจ็ดพันเก้าร้อยสิบสาม ไร่นะคะ ทำแมทชิ่งกับโรงพยาบาลใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆ เรียกได้ว่าผลิตที่ไหนแปรรูปที่ตรงนั้นเลยนะคะ ส่วนในพื้นที่ อี ซี ค่ะ เขาบอกว่ามองไว้ สาม จังหวัด ฉะเชิงเทรานะคะ ชลบุรี ระยอง บน ห้า คลัสเตอร์ของทางการเกษตรในการผลิตนะคะ ส่งเสริม เขาบอกว่ามีทั้งคลัสเตอร์ผลไม้ คลัสเตอร์ประมง ทางด้านพืช พืชสมุนไพร แล้วก็พืชมูลค่าสูงสอดรับกับอุตสาหกรรมเป้าหมายด้วยค่ะ นี่จะถึงขั้นผลักดันเป็น หนึ่ง โครงการ หนึ่ง ตำบล แปลงใหญ่สมุนไพร หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง แปลงสมุนไพรไปซะเลย <laughs> ถ้าทำได้
ในภาพในภาพรวมที่เรานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นโอกาสทางธุรกิจ แต่ก็ไม่รู้ว่าพอเราได้รับทราบข้อมูลแบบนี้แล้วอย่างสมมติคุณนินาเองอย่างดิฉันเองเนี่ย
ใช่ อืม ค่ะ
เออมองเห็นข้อมูลมองเห็นโอกาส แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ
อันนี้ต้องบูรณาการแล้วนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอยากทำหรือชาวบ้านเนี่ยอยากจะทำ
อ่า
มีแปลงปลูก มีที่ดินแล้ว แล้วจะต่อยอดยังไง
ค่ะ เออเนี่ยต้องไปพูดคุยแล้วก็ทางกระทรวงเกษตรเนี่ยมีโรดแมพที่ชัดเจนเพราะว่าบอกว่ามี
เนี่ยแหละ ค่ะ ค่ะ
Big Move ที่สำคัญเนี่ยนะคะสำหรับแผนในการผลักดันที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นฮับสมุนไพรของโลกได้อย่างดีก็ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องสำอาง เรื่องด้านการแพทย์อาหารสัตว์ด้วยนะคุณนินา
ค่ะ อืม จริงค่ะ
อาหารสัตว์เนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะในภาพใหญ่ภาพรวมต้องติดตามกันนะคะว่าสมุนไพรไทยเนี่ยจะมีทิศทางอย่างไรจากนโยบายของภาครัฐขณะเดียวกันภาคเอกชนก็ตอนนี้พร้อมอยู่แล้วนะคะในการที่จะเดินหน้าอย่างเต็มที่
ค่ะ